สวัสดีครับพี่น้องชาวยูทูบนะครับ สวัสดีเอฟซีทุกท่านครับผม มื้อเช้าไปต่อนกกะบ่หมานดอกพี่น้อง คลิปก็บ่มีให้เบิ่งแล้วครับ เบิดแล้วครับ ต่อนกบ่หมาน ช่วงนี้ฝนตกนะครับเนาะ ก็บ่มีคลิปให้พี่น้องชมแล้วก็สิได้ให้ชมงานนี่แหละครับพี่น้อง ครับ มื้อนี้ก็นำเบิดมื้อเลยครับ เก็บรายละเอียดนะครับ โครงสร้าง รุ่นนี้ก็ห้าใบพี่น้อง สุดยอดเลยครับ <laughs> ความยากครับผม สุดยอดของความยากนะครับเนาะ ครับ มันต้องฉลุครับ ต้องเข้าไม้ พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ ความลำบากของผม แต่ว่าก็ได้เฮ็ดก็มีความสุขครับ ให้พี่น้องได้ใช้กันเนาะครับเนาะ ใบนี้กับรุ่นนี้ก็ได้ไปมาเลใบหนึ่งครับ ไม้ออกโทนสีดำๆ นะครับ ถักหวายแท้ ครับ ได้ขางหนึ่งแล้ว มื้อนี้ก็กะว่าสิเอาให้ได้จักสามใบครับ สามใบที่ใส่ขางครับผมเนี่ย ขางก็ต้องฉลุออกมาครับผมเนี่ย ให้เป็นแบบนี้เนาะครับ ฉลุออกมา ต้องมาขัดมาแต่งใส่พี่น้อง ไม้เป็นท่อนนี่แหละครับ ไม้เป็นแผ่นจั่งซี้เนาะครับเนาะ เนี่ย ไม้เป็นแผ่น เฮาก็เขียนลายขึ้นมาครับผม เขียนลายขึ้นมา ถ่ายเอกสารครับ มาแปะมาชะโลบใส่ ให้เข้าเหลี่ยมเข้าลายเนาะพี่น้อง ครับ ให้เข้าเหลี่ยมเข้าลาย ได้มุม ให้สนิทที่สุดครับผม อย่าให้ได้โป้เนาะพี่น้อง งานก็สิออกมาดูดีครับ ขั้นตอนต่อไปก็สิได้ฉลุครับ ใบที่สอง อันนี้ก็ 16 นาฬิกาแล้วครับ กว่าแล้ว คงสิได้อีกจักใบหนึ่งนี่เนาะพี่น้อง ครับ ยังไม่ฉลุครับผมนี่ <laughs> พี่น้องว่ามันยากแต่มันง่ายเอา ครับ เนี่ย เป็นไม้ท่อนเดียวเลย ข้างหลังนี่ก็บ่ใช่ย่อยครับผม ก็ได้ฉลุออกซะก่อนนะครับเนาะ ความลำบาก แต่ว่าถ้าออกมาแล้วก็ใช้ได้อยู่แล้วครับ คงจะเสร็จอยู่เนาะครับเนาะ ใบนี้ก็ได้ ต้องทำเวลาจักหน่อย เพราะว่ายามมื้อเช้าไปต่อนกครับพี่น้อง <laughs> ยามมื้อเช้าเราต้องไปต่อนกจักหลักสองหลัก พอคลายเครียดครับ นั่งหลายก็ปวดเอวเนาะครับเนาะ ต้องไปเฮ็ดสิ่งที่เฮามัก แล้วก็ได้เฮ็ดแล้วก็มีความสุขครับพี่น้อง ได้ไปนั่งให้ยุงกัดในป่าจั่งซี้ ก็มีความสุขที่ได้ให้ยุงกัดนะครับเนาะ <laughs> นะครับ อย่างนี้ครับ มีห้าใบพี่น้อง เหลืออีกสองใบ วางอยู่ครับผม สองใบที่บ่ทันใส่ทางหลังครับ ทางข้างก็บ่ทันใส่ จบนี่ จบนี่แล้วก็เบิดหม่องยากครับพี่น้อง บาดนี้ก็สิได้ถัก ถักก็ต้องเป็นถักหวายแท้นะพี่น้องเนาะ ครับผม นี่ก็เป็นหวายแท้นะพี่น้อง พี่น้องเบิ่ง นี่นะครับ เป็นหวายแท้ หวายแท้เส้นน้อยเนาะครับพี่น้อง 1.6 มิลครับ 1.6 มิลจะถักได้ออกมาสวยครับ เป็น ถ้าเบิ่งก็ดูละเอียดนะครับ ดูละเอียดกว่าหวายเส้นใหญ่ เพราะว่าเส้นน้อยก็ต้องละเอียดกว่า แล้วก็การถักก็ต้องใช้เวลาครับพี่น้อง ใบหนึ่งนี่ แต่ถักหวายซื่อๆ สิประมาณ 2 มื้อครับ ได้มื้อละข้างครับผม <laughs> ได้มื้อละข้างเนาะ ห้าใบนี่ประมาณ 10 มื้อครับ แต่ถัก พี่น้องก็รอได้เด้อครับ ใจเย็นๆ นะครับเนาะ มันเป็นงานละเอียดครับผม เป็นงานละเอียด งานฝีมือก็เฮ็ดให้สมราคาเงินเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเฮ็ดนั่นเพิ่นก็ว่าเพิ่นซื้อแพง ก็ต้องให้สมเงินเพิ่นนำเนาะครับเนาะ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวเฮ็ดงานต่อนะพี่น้องเนาะ ก็ได้รบกวนเวลาพี่น้องมา 5 นาทีเนาะครับเนาะ 5 นาทีแล้วครับ ก็สิได้ลุยงานต่อครับผม เพราะว่าจะเร่งให้เสร็จครับ มื้อนี้ใส่ข้างนี้เหลืออีกที่สองแผ่นนะครับ เหลืออีกสองแผ่นสองข้าง ใบนี้ฉลุแล้วก็สิเข้าเลยครับ ก็เหลืออีกใบหนึ่ง ต้องให้เสร็จครับมื้อนี้สามใบ <laughs> สามใบ เพราะว่าต้องให้พร้อมถักมื้อนี้สามใบครับผม เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ